หัวใจก็ยัง เดี๋ยวแก้ให้ด้วยก่อน ยังเหงา ฮัลโหลมาหาหน่อยครับ
ป้าเดินออกไปทางขวาหน่อย
อะไรนะ
ป้า
ทำไมอะ ป้าทำไม
เขาอยู่บนหลังป้าป้าเดินออกไปห่างๆหน่อยได้ไหมครับ
มาหาที่อู่หน่อยคะตอนนี้อยู่กับพี่เพชร
เออ อยู่กับคุณเพชรอะ
ใช่ มาหาที่อู่หน่อยครับ ตรง ตรงสวน ตรงน้ำ ตรงน้ำมันนั่งอยู่
เกิดเรื่องช็อกขึ้นมาเนี่ยไอ้นะ
เรื่อง เรื่องอะไร
นาลองถามคุณเพชรดูสิ
เรื่องช็อกขึ้น ลองถามคุณเพชรดูสิ คืออะไรวะ พี่เพชรขอพี่เป็นแฟนเหรอ
ไอ้หยุด ไอ้นามันยิ่งกว่านั้นไอ้นามัน
มันยิ่งกว่านั้น พี่เพชรบอกรักพี่เหรอ
แย่กว่านั้นเยอะ
คือจะเอากูจะเอามึงเป็นเมีย เขาพูดอย่างนี้เหรอ จริงเหรอ
มันแย่กว่านั้น
แล้วอะไรอะแย่กว่านั้นอะมีแย่กว่านี้อีกเหรอ แต่งงานกันไหม
ไม่อยู่ด้วยกันเลย
ไปอยู่ด้วยกันเลยไหม เป็นเมียผมไหม ผมเลี้ยงคุณได้อย่างเงี้ยเหรอ พูดว่าอะไร
แย่กว่านั้นพันเท่า
แย่กว่านั้นพันเท่าคืออะไร อ่ะ อ่ะ เอ้า ฮัลโหล
ฮัลโหล
พูดว่าอะไร เขาพูดว่าอะไร
ลองถามจากเขาสิไม่ได้อยู่ด้วยกันเหรอ
ก็อยู่ด้วยกันแต่เขาขำอยู่ มาหาน้องหน่อยได้ไหม
เอ้ยอย่าไปบอกดิ
ปากหยิกปากมันไอ้นะหยิกปากเขา
ให้หนูหยิกปากทำไมอะทำไมต้องหยิกอะ ทำไมอะทำไมต้องหยิกพูดดีทำไมเรื่องอะไร
พูดออกมาไม่ได้พูดแค่จะคิดจะพูดก็เจ็บฟันแล้ว
ทำไมถึงพูดไม่ได้ ทำไมอะ
ไอ้อย่าพูด
เขาขอพี่แต่งงานเหรอ เอาดีๆ
ไอ้นามันแย่กว่านั้น
มันแย่กว่านั้น มันจะมีอะไรแย่กว่านั้น หรือเขาผลักไสได้ส่งพี่ เขาไปข่มขืนพี่ใช่ไหมบอกมาเดี๋ยวนี้ แล้วเขาก็ไล่พี่เหรอ ไปทำกันตอนไหนอะ
ใช่ไม่ได้ ช็อกมันน่าช็อกไอ้นะเข้าใจไหมเข้าใจไหม
ก็มึงช็อกอะ มันช็อกเรื่องอะไรวะ มันจะมีเรื่องอะไรให้มันช็อกวะ ไอ้หนุ่มขึ้นรถไปสอนอเดี๋ยวนี้
โอเค โทษทีล็อกไว้ พอดีพี่สาวคุณน่ะชอบบอกให้ผมล็อกรถผมเลยติดเลยเห็นไหม
ก็ดีแล้วค่ะ
ต้องไปสอนอใช่ไหม
ใช่ คุณทำอะไรไว้ หรือพี่สาวผมท้อง
ยังไม่ทัน เลยยังไม่ทันทำอะไรเลย
คุณทำอะไรพี่สาวผม ทำไมไม่ป้องกันคะคุณเพชร
เอ้ยผม เอาเหรอโทษทีตอนนั้นเมาดิลืมป้องกัน
คุณทำจริงเหรอ คุณทำตอนไหน โดนแน่
คนเรามันก็มีพลาดกันบ้างไงก็วันนั้นมันเมาก็ลืมน่ะ
โอเค โอเคงั้นต้องไปคุยละ
แล้วเขาท้องได้กี่เดือนแล้วเนี่ยทำไมเขาไม่บอกผม
จริง งงว่ะ ไปเร็ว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 
เอออย่างนี้ต้องโดน
ป้า ป้าคะ มาค่ะไอ้ด้วงท้องไอ้ด้วงท้อง
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไปตรงนู้นก่อน
ไอ้ด้วงไอ้ด้วงท้องไอ้ด้วงมันท้องมันไม่มีอะไรคุณเห็นแล้วมันไม่ป้องกัน
เออ คุณตรวจตอนไหน
ตรวจตอนไหนทำไมไม่บอกกัน
ไอ้ด้วงมึงไปทำตอนไหนมึงไปทำตอนเมาวันนั้นใช่ไหม
แล้วทำไมตรวจแล้วไม่บอก
สารภาพมาอย่างนี้นะ มึงมึงไปทำ
ทำไมตรวจแล้วไม่บอกกันน่ะเวลามีปัญหาเราต้องคุยกันสิ
มาเลยมานี่ เรื่องอะไรพูดสิ ไอ้หนุ่ม
เอามาเพชรหิวข้าวครับ
ไม่อยากรู้คือเรื่องอะไร ที่บอกเรื่องใหญ่แล้วมันช็อกเนี่ย
เอามา
คือบอกรักก็ไม่ใช่อย่างงี้ต้องเป็นเรื่องที่ท้องแน่เลยวันนั้นที่เมาใช่ไหม ล่าสุดพี่กูหลุดไปละ เดี๋ยวเพิ่งหลุดกลับมาก่อน
เขาอยู่ในสายไหมเนี่ย มา
ได้ยินหรือยัง ไอ้นาได้ยินหรือยัง
ได้ยินแล้วครับมา
ไม่ใช่
มาเพชรหิวข้าวครับ
ไอ้นา
เอาให้งั้นหนูก็ต้องเรียกพี่เขยเหรอวะตลกละ
ไม่ใช่ไอ้นา
และเรื่องที่ช็อกคือเรื่องอะไร
ได้ยินเขาเรียกไหมเนี่ย
มา
ม้าคืออะไรม้า อ๋อคือไอ้ด้วงเป็นม้าแล้วส่วนคุณเพชรเป็นพ่ออย่างเงี้ยเหรอตลกละ
ไม่เพชรเป็นลูกเพชรเป็นลูกครับ
คืออะไร คือคุณเพชรจะมาขอไอ้ด้วงเป็นลูก
ม้าเพชรหิวข้าวครับม้า
ไอ้นา คุณเพชร
โอเคไม่แกล้งแล้ว
คือคุณเพชร
อะไรเข้าสิงเป็นบ้าหรือไง
คือคือคุณเพชรมาขอไอ้ด้วงเป็นเป็นลูกชายเหรอคะ
ใช่
เอาแล้วทำไมคุณคุณเพชรอยากได้ไอ้ด้วงเป็นแม่อะ เหตุผล มันดูแลใครไม่ได้เลยนะดูแลตัวเองมันยังดูแลไม่ได้เลยนะ
เพราะว่า
เออนั่นดิสงสัยจะคิดผิดแฮะตอนแรกตอนแรกคิดว่าจะไว้ใจได้ไง
เออ
นึกว่าเขาจะดูแลเราได้แต่ไม่ใช่ใช่ไหมถ้างั้นอ่ะ แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมดูแลเองเอาป่ะ
แล้วคุณเพชรถามหรือยังว่ามันอยากได้ลูกหรือเปล่า
มามาไม่อยากได้ผมเป็นลูกหรอมา
หุบปาก
<laughs> มาเพชรได้ตุ๊กตามาด้วยเนี่ย
ไอ้นา หุบปาก
เพชรไปจับรางวัลแล้วได้ตุ๊กตามามา
ไอ้นาซัดดิไอ้นาก็เขาไม่เคยขออะไรเลยไอ้นา
โอ้ย
คุณเพชรเอาดีๆนี่ไม่ตลกนะมันเป็นเรื่องแบบเรื่องใหญ่มากเลยนะคือคุณเพชรอยากได้ไอ้ไอ้ด้วงเป็นเป็นแม่จริงๆเหรอ
โอเคโอเค ใช่หรอ ไม่ไม่ไม่ผมแกล้งเล่นอ่ะมันเรื่องใหญ่เลยเหรอ
อ๋อไม่หรอกไอ้นี่มันคิดมากดูดูมันกุมหัวเห็น
คิดมากหรอโอ้ยต่อยไม่โดนไอ้ฟอสวัสดีแม่เร็ว
หยุด
นี่นี่เรียกออมมาก่อน
ปุ๊บป้า คุณปอยอย่าพูดนะ
<laughs> เอาดี
เอออมมา
คุณปอยอย่าพูดนะคุณปอยอย่าพูดนะคุณปอ
อ้อมมา
อ่ะ
ไอฟอจะเรียกไหม
เหรอ เดี๋ยว
โอ้โหมี
ๆครับอะไรไอ้เพชร
มีลูกสองคนแล้วพ่อคนไหนวะเนี่ยถ้าอย่างนั้นคุณเพชร
เป็นลูกติดครับเป็นเป็นลูกติดครับ
ถ้าอย่างนั้นคุณเพชรกับคุณฟอก็ต้องเป็นหลานหนูสิถูกปะ
โอ้ยต้องเรียกอะไรนายไอนาเหรอ
โอ้โหขนลุกด้วยหลานจะป้า
นายนาครับขอเงินหน่อยครับนายนาย
เอ๊ะไม่ฟัง
ไอฟอเรียกแม่ก่อนดีเนี่ยแม่เนี่ย เฮ้ยมึงมีตัวตนไหมเนี่ยไอฟอ
เหลือเชื่อนะ พี่ฟออย่านะคะพี่ฟออย่านะคะ
เรียกพี่ฟอเฉยเอาเป็นลูกไม่ใช่หรอ
อันอันแล้วแล้วม้าทำอะไรอยู่อะครับม้า
เออจะเป็นจริงๆหรือเปล่าอาจจะเป็นจริงๆหรือเปล่าจะเป็นจะเป็นใช่ไหม
อ่ะแล้วทำไมต้อง
<laughs> ไหน
พูด
ทำไมต้องทำเสียงแบบว่าดุดุด้วยอย่างง
ไม่ไม่รู้แต่ถามว่าจะเป็นใช่ไหม
เอ้าเอ้ยเอาหนวดออกอันนี้หว่า
ถูก
ทำไมอะไม่เท่เหรอ
ฮะ ไอ้บ๊อบบังคับ
<laughs> เอ้ยไม่เอาดีกว่าไม่เป็นแล้วลูกอะเดี๋ยวต้องเรียกไอ้บ๊อบไปนะ
เออเป็นดีกว่า
โอ้โหจะอ้วก
ต้องขอให้ความเคารพนะบ๊อบนะโอเคหรือเปล่า
ไม่เอาครับไม่ครับคุณเป็นใครผมไม่ใช่ลูกคุณเฮ้ย
เอาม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 า โอเคโอเคละ
ไม่ไม่ไม่เอาไม่เป็นไม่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 
เริ่มรู้สึกดีขึ้นนิดนึงแล้ว
อ่ะสรุปคือ
ไม่เดี๋ยวรอเดี๋ยวน้องเจอรอเจอนะบ๊อบด้วยนะโอเคหรือเปล่า
ไม่โอเคไม่เป็นแล้วไม่เป็นแล้ว
แล้วไม่อยากเป็นลูกอยากเป็นอะไร
เป็นอะไรดีมั่งอ่ะ เป็นอะไรดีนะคุณน้องไอนาเป็นอะไรดีอ่ะ
เป็นอะไรดีนะ
นี่ทำอะไรกันอยู่เหรอ
อะไรเหรอ พูดไปเรื่อยก็งูปลาปลา
แต่ก็แค่คุยกันเฉยๆไปไหนมาเนี่ย
สิงหาราสัตว์
เอ้ยไม่ไม่ต้องเรียกแม่นะไอปอ
เรียกว่า
เรียกว่าอะไรดีเอ่ย เรียกว่าเรียกว่าไอ้ด้วงของเพชรโอเคป่ะไอฟอ
อย่าเรียกนะ อย่าเรียกนะ อุ้ย
อุ้ยโทษทีพูดเล่นโอ้ยพูดเล่น
โอ้ยดูของเพชรเหรอ อืม อืม
<laughs>
เด็กๆอย่าดื้อเดี๋ยวัม้าทำธุระอยู่แป๊บนึงนะเดี๋ยว
คร บ
อ่าโชคดีครับคุณแม่
โอเค ได้ครับ
มามา คุณปอเอาเขาไปเก็บทีเขาเป็นอะไรวะเนี่ย
เมาเหรอ
เป็นอะไร ป้า
ว่าไง
ตกลงกันได้แล้วค่ะ
คุณแม่มือใหม่
บอก
ป้าป้า ป้าครับป้าอยากมีลูกเพิ่มไหมครับ
ฮะ พอแล้วคดีเยอะแล้ว
อ๋อเยอะแล้วเหรอ
ครบที่ฟุตบอลแล้วเนี่ย ผมไม่อยากเป็นลูกด้วงแล้วเหรอครับ
อะไรนะครับ
อยากเป็นลูกด้วงเหรอ
ไม่อยากเป็นแล้วครับ
เคลียร์กันแล้วเคลียร์กันแล้ว
เซ็งเลย
ทำไมไอ้ด้วงอยากมีลูกเหรอ
ไม่
ก็แบบดีใจจัดอะตอนตอนตอนที่เห็น
ใช่เหรอ
ใจดีใจมาก
โอ้คุณอยากได้ผมเป็นลูกก็ไม่บอก
อึ้งเลยแบบยืนอึ้งเลย
ป๊าป๊าแยกออกไหมสองคนนี้อะ
อ๋อ
เพราะใช่ใช่คุณตำรวจแยกออกอยู่แล้วครับเพราะคนนั้นนะชื่อ Forever ส่วนผมมาเพชรด้วงใช่ป่ะคุณตำรวจ
ครับ
เอ้ยไปไม่ฟอกลับ
โอ๊ย
เป็นลูกด้วงอะนะ
โอ๊ย ไม่รู้
ครับ
อะไรเข้าสิงให้เป็นจะมาขอเป็นลูก
เอามีด้วงไงทำไม
ไม่
โคตรใจร้ายเลย ลูกสาวเด็กตาดำ
เขาน่ะไม่สงสารด้วงเลย
ๆครับ
อาฮู้
ป๊าป๊าจะทำยังไงกับคนที่ลืมสัญญาดี
ไอ้ดอกประชาชนดีกว่า สัญญาเหรอ
ถูกสัญญาว่าจะลืมแต่แบบจำได้อะไรแบบเนี้ย
ลืมอะไรอ่ะ
ลืมเรื่องเรื่องใดเรื่องหนึ่ง
ต้องดูว่ามันเป็นเรื่องใหญ่โตแค่ไหน
ต้องกระทืบละเรื่องใหญ่เลยเรื่องใหญ่เลยจิ้มนิ้วสัญญาแบบจริงจังอะ
ยังไม่เคยจิ้มนิ้วสัญญาเลยวันนั้นนะ
เอาเหรอ
อ่ะ
ใช่
เอา ไง
เอาเหรอ
ใช่วันนั้นเรายังไม่ได้จิ้มนิ้วเลย
เออ คิดเองเหรอ
เดี๋ยวไปถามพี่เดชเอาก็ได้ เห็นต้องจำอะไรได้บ้างแหละ
คิดอะไรก็ได้อย่าคิดเองนะ
อ่ะเฮ้อ สนุกกันมุ้ย ฮะ
สนุกมากเลยครับ